ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มาพ้อกันกับช่องยายเหมียวพาเพลินค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายเหมียวจะพาไปเบิ่งน้องสาวหล่าเฮ็ดกับข้าวค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวให้กินค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวให้กิน เพิ่นกำลังเตรียมอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังเตรียมจัดการเตรียมอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องสาว สวัสดีค่ะ ชื่อหยังค่ะ Your name, name, name?
My name is Tammy.
แทมมี่ เพิ่นว่าเพิ่นชื่อแทมมี่ค่ะ เพิ่นแทมมี่ อายุเท่าใดคะนาง How old?
22.
อายุ 22 พี่น้อง อายุ 22 นะคะเนาะ นางน่าฮักค่ะ อายุ 22 เป็นแม่บ้านนะคะ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวให้กิน ตามไปเบิ่งนำกัน สิให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
บ๊ายบาย
ยัง no bye, no bye. <laughs> Give you to see. อันนี้ก็จะ อันนี้ Tell me again what to cook.
I cook some eggs, roast eggs.
ต้มไข่ ต้มไข่เสร็จแล้วก็เพิ่นสิเฮ็ด roast egg เพิ่นว่าเนาะ roast egg บัดนี้เครื่องปรุงเพิ่นก็สิมีพี่น้องค่ะ อันมีอันมะเขือเทศ
Cabbage,
อันนี้มีแครอท
Onion.
มีบักอีหยังนี่ เขาเอิ้นหยังเนาะ Onion โอ้ย หอม หัวหอมค่ะ หัวหอมแดง แล้วก็แคบิด ผักกาดค่ะ ผักกาด ผักกาด แล้วก็มีพริกนะคะ มีพี่น้อง พริก พริกอยู่นี่ค่ะ มาเบิ่งวิธีทำของเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งนำกันเด้อ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กินค่ะ น้องสาวหล่าอายุ 22 ปีค่ะ พี่น้องค่ะ อายุแค่ 22 ปีเนาะ อันเอาไข่ออกแล้วเพิ่นก็แช่ อันเทน้ำร้อนออกค่ะ พี่น้องค่ะ เทน้ำร้อนออกแล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ ใส่น้ำเย็นลงไป เอา Boil again.
It needs to be warm.
แล้วก็จะให้มัน ให้ไข่อะเย็นก่อนนะคะ ให้ไข่มันเย็นก่อน ก็จะแกะเปลือก แกะเปลือกออกนะคะ พี่น้องคะ แกะเปลือกออก โอเค They want to watch you นะ
Show how you do. Show how you do.
เพิ่นต้มไข่ไว้ค่ะ ตอนนี้ก็ต้มไข่ไว้นะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้มันก็แกะเปลือกไข่ แกะเปลือกไข่อยู่ค่ะ โอ้ แกะเปลือกไข่ออกแล้วนะคะ น่าฮักบ่ค่ะผู้สาว แทมมี่เลยค่ะ เพิ่นชื่อแทมมี่ค่ะพี่น้องค่ะ
Egg.
เมนูไข่มื้อนี้เมนูไข่ผู้ใดคิดบ่ออก คิดเมนูบ่ออกค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็แกะเรียบร้อยค่ะ แกะเรียบร้อย เบิ่งวิธีทำต่อไปนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้เพิ่นก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้เพิ่นต้มอีหยังอีกเนี่ย เพิ่นต้มอีหยัง ไข่เพิ่นก็จะตัดเป็นเครื่อง เป็นเครื่อง ตัดจังซี่นะคะพี่น้องคะ ตัดเป็นเครื่องเนาะ ตัดครึ่งหนึ่ง ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงพี่น้อง เตรียมเครื่องปรุงลงไป อันนี้เป็นอาหารบ้านเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอาหารบ้านเพิ่นค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเนาะ ลองเอาไปทำกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เวลาคิดเมนูบ่ออกนะคะ ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ ยังบ่แล้วนะคะ ยังถ่าอยู่เนาะ ถ่าอยู่ รอเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่นะคะ อันนั้นเฮ็ดหยัง เพิ่นหุงข้าวพี่น้อง เพิ่นหุงข้าวเนาะค่ะเนาะ นี่หม้อข้าวเพิ่น เพิ่นหุงข้าวค่ะ ก็เติมน้ำไปจักหน่อยนะคะ เติมน้ำไปจักหน่อย ให้มันคลุกคลิกคลุกคลิก เติมน้ำไปจักหน่อย ขอทาเป็นจั่งใดค่ะ ให้สลองซิมไหม Let me some taste. ลองซิมเบิ่งนะคะ พี่น้อง โอเคเลยค่ะ สุดยอด เก่งมากค่ะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าตาเป็นประมาณจังซี่ค่ะ เป็นจั่งใดนะคะพี่น้องคะ นี่แหละกับข้าวบ้านเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นเอิ้นโรสไข่ กับข้าวเพิ่นบ้านเพิ่น มันจะเฮ็ดให้กินก็สิลองกิน แต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะ พี่น้องคะ ก็จบไปแค่นี้นะคะ จบไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ